ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าการเรียนรู้ เป็นเรื่องเราต้องขวนขวาย เรียนรู้ใกล้ๆตัวเอง เรียนรู้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเรียกปราชญ์ชาวบ้าน น่าดีใจกับน่าอนุโมทนา ท่าน อธิการบดี สถาบันแห่งการเรียนรู้เพื่อปวงชน ท่านทำโครงการนี้ เพื่อให้ปราชญ์ชาวบ้าน หรือเมธาจารย์ ซึ่งใครไปเรียนรู้มาเอามาใช้ประโยชน์ เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ท่านอธิการบดีมหาลัย สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ท่านพยายามเน้น บ้านไหน ที่ไหน มีปราชญ์ชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพืชพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของป่าต่างๆ ท่านเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้ คนบางคนไม่เคยได้มีโอกาส บอกต่อเลยว่าเอ๊ะต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ แต่คนบางคนต้องการบอกต่อ เป็นความรู้ที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา สาธุการเป็นที่สุด ขอบุญกุศล ที่บังเกิดมีกับท่านอธิการบดี สถาบันบาเรียนรู้เพื่อปวงชน ที่ถวายความรู้แก่พระเถรานุเถระ มอบความรู้กับเมธาจารย์ ซึ่งได้มีโอกาสรับฟัง และเห็นความคิด ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการบุคคล การจัดการน้ำการจัดการดินการดูแลป่าและดูแลทรัพยากร ของส่วนรวมเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นที่สุด ขอบุญกุศลดังกล่าวจงบังเกิดมีกับท่านอธิการบดีสถาบันการเรียนรู้เพื่อ ปวงชน ขออนุโมทนานะ